อยากให้รู้ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียง
ครับก็คลิปนี้เป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ปรีคอสสามทางนะตัวนี้ อ่าจะเป็นตัวที่ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะก็คือลูกค้าเน้นเป็นอะไรคัดเกรดนะครับเป็นเกรด audio นะครับ ก็ จัดให้นะครับ ตัวนี้ จากเดิมราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่สั่งอะไรแบบนี้ก็ จะบวกเพิ่มเป็น อ่าบวกเพิ่มอีกหกร้อยบาทนะครับ นะครับ ก็สังเกตดูอะไรได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ ภาคกลางแหลมเราจะเน้นเป็นเกรด audio นะครับ นี่ นะครับ ไอ ซี ก็จะเป็น อ่าเบอร์ ห้าห้าสามสองนะครับ กลางแหลมนะครับ นะครับ ชุดเบส จะเป็นเบอร์นี้นะครับ จะเป็น C ยี่ห้อ เอลนาเห็นไหมนะครับ เอลนานะครับ แล้วก็เนี่ยสี สีเขียวๆเหลืองๆเนี่ยนะครับแพงนะครับ บอกเลยว่าแพงนะครับยี่ห้อนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้บวกเพิ่มอีกหกร้อยบาทนะครับ ถ้าไหนอยากจะได้แบบนี้ก็สั่งได้ครับ ถามว่า อ่าอะไรตัวนี้เสียงมันดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่แพงหรอก <laughs> คุณภาพเสียงก็จะดีขึ้นกว่าปกตินะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ อะไรเกรดแพงเกรดดีก็ เสียงก็จะใสสะอาดขึ้นนะครับครับ ตัวนี้เดิมๆถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ หลายท่านที่ใช้อยู่ก็คงจะรู้ว่าแนวเสียงเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งเป็นอะไรคัดเกรดแบบนี้เพิ่มคุณภาพเสียงมันก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานฟังบ้านนะครับ ลูกค้าต้องการเสียงที่ เคลียร์ที่สุดนะครับ ก็คือเป็นเสียงธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็จัดให้นะครับ อันนี้ก็ เบสก็ค่อนข้างจะนุ่มนะครับ เพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้งานฟังบ้านนะครับ ก็ สั่งเบสนะครับ สั่งเบสนุ่มๆนะครับ ก็จัดให้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากจะได้เบสแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ใช้งานกลางแจ้งเนี่ย ต้องการใช้งานแบบ ฟังบ้านอย่างเดียวนะครับ ต้องการเบสลึกๆคลางๆอะไรเงี้ยก็สั่งได้นะครับ จัดให้ได้นะครับ นะครับ ส่วน ท่านไหนที่ใช้กลางแจ้งนะครับ ไม่ต้องสั่งนุ่มแล้วนะครับ <laughs> เดิมๆมันนุ่มอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านุ่มกว่านี้นะครับ หรือว่า นุ่มลึกๆอะไรเงี้ย เวลาไปใช้งานกลางแจ้งแรงๆอ่ะมันจะเบลอนะครับ เบสมันจะเบลอนะครับ นะครับ ถ้าท่านไหนที่ต้องการเฉพาะเจาะจงก็สั่งได้ท่านอยากจะไปใช้งานแนวไหนนะครับ ต้องการแนวไหนก็สั่งได้นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ วันนี้ก็ เทสเสร็จจัดส่งให้เหมือนเดิมเลย